สวัสดีครับ ชื่อโยนะครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพวิศวกรโยธาครับ ถ้าพูดในเชิง Developer ของแบรนด์ Origin นะครับ ก็รู้จักครับ เพราะว่าเป็นบริษัทที่ดังพอสมควรในวงการอสังหาริมทรัพย์ครับ ผมเพิ่งเคยมาเยี่ยมชมโครงการ Knightsbridge ของแบรนด์ Origin เป็นที่แรกนะครับ ก็หลังจากที่ได้มาเยี่ยมชมก็รู้สึกว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวห้อง หรือภายนอกภายในของโครงการ รู้สึกว่าคุณภาพก็ดีพอสมควรครับ เห็นสะดุดตาอย่างแรกเลยก็คือซุ้มโครงการก็ที่มีน้ำพุ ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับก็เลยเข้าไปเยี่ยมชมครับพอเข้าไปแล้วก็ได้พบกับทางเซลล์ ซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลและก็บริการเป็นอย่างดีครับ First impression ผมดูในเรื่องของ location เป็นส่วนแรกเลย ก็คือว่าระยะทางกับที่ทำงาน มันไกลมากน้อยเพียงใด อย่างที่สองผมก็ดูเรื่องภาพรวมของตัวโครงการครับ ก็ดูเรื่องทั้งการดีไซน์ ทั้งการให้บริการ เรื่องความเป็นส่วนตัว เรื่องการเดินทางที่สะดวกครับ ทั้งเรื่องการรักษาความปลอดภัยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ที่นี่มีส่วนกลางให้เลือกเยอะมากครับ ซึ่งตอบโจทย์ทุกอย่างครับ ที่ผมชอบเลยก็คือ Facility ส่วนกลางครับที่นี่คือหนึ่งอย่างแรกเลยคือ co-working space ครับ ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวมากด้วยการที่ว่าแบ่งสัดส่วนชัดเจนนะครับ ซึ่งเมื่อเดินเข้าไปในตัวของโครงการครับ ก็จะพบกับฟิตเนสครับ ต้องใช้แน่นอนครับ ซึ่งห้องที่ผมอยู่เป็นห้อง one bed exclusive นะครับ 26 ตารางเมตร ก็คือเป็นการแบ่งสัดส่วนชัดเจนครับ ก็ห้องครัวแยก ห้องรับแขกแยก แล้วก็ห้องนอนแยกครับ อาหารการกินนะครับ สั่งอาหารมากิน ถ้าบางวันอยากไปห้างก็ไปเดอะมอลล์บางกะปิครับ ใกล้มาก ซึ่งก็ตอบโจทย์ครับ